สวยเจอกัน
เจอกัน
นี่เราลงนึงตรงนี้ไม่มีอะไรทำแล้วว่ะ มันต้องรอให้ sabotage หรือว่าเราตามข้อมูลตรงนี้โอ้ยนี้ได้ ดาวน์โหลดไฟล์ พอได้ลุ้น เหมือนว่าทิวมันจะเป็นปะวะ ไม่รู้อ่ะทำไมปกติมันจะไม่ตอบนะเว้ย อุ้ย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  อย่าฆ่ากูนะ มันเปิดห้องน้ำได้ เปิดทุกวันเลยโอเค ตรงนี้ ไอ้แดงปะวะ0216ทำไมไม่ถูก งง ต้องไปทำภารกิจตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ลงล่างนี่ เดี๋ยวก็แพ้หรอกมีแพ้ปะเนี่ย จะลงแม่งหลงแมปว่ะ โอเค อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอันนี้ทำไม่เป็นอ่ะคืออะไร นี่เหรอ นั่นไง กว่าแล้วกว่าแล้ว มึงรู้ไหมว่ากูรู้ว่ามึงเป็นตั้งนานแล้ว
มึงรู้ได้ไง
ไม่ปกติอ่ะมึงอาจจะไม่ตอบกูว่าแล้วเจอกันด้วยมึงจะหายไปเลย
โอ้ย
กูสันนิษฐานไม่ผิดเลยไอ้เหี้ยมึงเป็นแต่คนอื่นมันจะรู้ไหมกูกดกูทำไม่เป็นอ่ะจริงๆนะกูงงด่านอ่ะถ้าจะมีคนโหวตกูมันไม่แปลกเลย อะ <laughs> ทิวต้องปิดปากซะ ไอสัตว์โคตรโง่
ไอสัตว์เกือบแล้วกู
<laughs>
แล้วเจอกันครับผม
Impostor สองรอบปะเนี่ย
แล้วเจอกัน Impostor อะไรมันยังไม่โหลดเลย
นี่ไง impostor นี่ไงแดงๆเลยใช่ไหมแดง
เออแดงเลยแล้วเจอกัน
ๆน่าสงสัยนะอาจจะเป็น impostor สองรอบก็ได้นะเดี๋ยวก่อนว่ามี ใครตายหา เฮ้ยมันดูห้องไม่ได้ทุกห้องวะ ยังไงวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะต้องแรงๆเหรอทำไม่เป็นอ่ะทำไงอ่ะมันมีหมายเลขอ่ะ236คืออะไรอ่ะ ฟลิกเบรกก็คือหนึ่งเหรอ หนึ่ง สองงี้ปะ โอ้ ผมเพิ่งเข้าใจสาม นี่สี่ใช่ไหม โอ้ห้านี่ว่าสี่อันไหนอ่ะ ขาดสี่ ไม่ฝั่งนี้เหรอ ยังไงสี่สี่สี่ เอ้าเจ็ด ตัดไม่ใช่ สี่ไปไหนอ่ะ ตรงนี้ปะ <laughs> ใครทำเพื่อนของฉันน่ะไอ้เหี้ยไอ้ตัวแดงปะวะ I don't know ว่า I saw red ใช่เหรอวะ <laughs> ไอ้แดงปะวะ ไม่เห็นมันวิ่งผ่าน ไม่รู้อ่ะ
ใช้ความสามารถหน่อยน้อง
ไอ้แดงนั่นแหละความสามารถผมไม่มีหรอกเดาล้วนๆถ้ากูไม่ตายนะกูจะโหวตไอ้แดง ตอนต่อไปอ่ะนี่เราเจอละสี่ ห้าห้าห้าอยู่ข้างล่าง เอ้ยอันนี้หกใช่ไหม อะไรอ่ะนี่ยังมันคือโหวตใช่เหรอ
ตัดสินใจน้องตัดสินใจดีๆนะน้อง
ตัดสินใจแล้วถ้าไม่ใช่ก็เป็นไอ้เหี้ยเขียว ฮ่าฮ่าฮ่ากูว่าแล้ว พี่มันนักสืบจิ๋วโคนันโคนันคุงวะ
นักสืบเดาอะไร
เราก็เฮียแล้วกูเห็นมันวิ่งผ่านจะไม่ใช่ได้ไง
อ๋อ
โคตรโหดโคตรเท่อะครับน้องๆเราเลือก map ง่ายๆไม่ได้หรอ <laughs> แม่งยากเกิน
มันก็แมปง่ายแล้วเนี่ย
อันนี้คือ map ต้นใช่ไหมเอ้ย map
เออ
เริ่มต้นใช่ไหม
The Scale คือแมปเริ่มต้น
ใครพิจารณา
แล้วเจอกันครับผม
เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวดูอีฟ Phantom วะ Phantom คืออะไรเราเป็น impostor วะ ต้อง sabotage สวยฆ่าไปหนึ่งเราต้องไปกดCO2 ใช่ไหม นี่ดาวไฟอีกแล้ว เดี๋ยวเราต่อไปเราจะได้คิวแล้ว โอเค อีอะใครตาย I think it's back where ทำ <laughs> ไมมันโหวตมึงวะ I'm doctor วะ มึงปะเนี่ยทีโอ มึงแก้ต่างดิฮัลโหลยังเงียบทีโอไอสัตว์ไม่พูดโหวตแม่ง ไม่ <laughs> พูดเหรอโหวตแม่งเลยมึงไม่ได้กดไมค์ปะเนี่ย
อะไรที่
มึงได้ยินไหมน่ะ
ได้ยินมีอะไร
มึงปะน่ะ มึงเปล่า
มึงเหี้ยอะไร
มึงหรือเปล่า ไม่กูไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยทิวมึงล่อแหลมากเลยว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วแต่ไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วแต่แล้วแต่
ไอ้สัส กูไม่รู้กูขอโทษ
แล้วแต่แล้วแต่
หรือไอ้ข่าววะ
กูบอกเลยไอ้ขาว
เหี้ย
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่
ไอ้สัส
แม่ง
ทิว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมางอมแงมอะไรกับกูเลยไอ้เหี้ยกูมีที่ตรวจอยู่แม่งไม่มีใครมาดูกู เนี่ยกูเลือกกูบีบวกเนี่ยไอ้สัตว์ โถ่ไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยวกูจะรอดูมึงโดนปาดคอ
โอ้โห มึงแม่งโหดร้ายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยสีเหลืองอยู่กับกูแม่งก็ไม่แก้ต่างให้กูด้วย
ไอ้เหี้ยเหลืองปะเนี่ยไอ้เหี้ยเหลืองและไอ้เหี้ยขาว
เหลืองมันปลอดภัย มันจะมีใครโบยให้คนบริสุทธิ์เป็นเอ้ากูถามแค่นี้แหละ แหมคุย
ใครอ่ะ
ไอสัตว์แล้วแม่งโบยใส่กูอย่างเดียวไอ้ขาว เล่นห้องเดิมอะ